ยังไงเราอะว้าวุ่นอยู่คนเดียว ฮะว้าวุ่นอยู่คนเดียวคนอื่นเขานอนกันหมดละ คึกอยู่คนเดียวฮะ ทำไมลูก หนูคึกอะไรหนูไม่หลับไม่นอนเหรอฮะตอนกลางวันหนูไม่นอนเหรอหนูคึกอะไร ฮะ มันคึกอะไรอ่ะเนี่ยฮะ ทำขนมอยู่ก็คึกอยู่คนเดียวฮะคนอื่นเขานอนกันหมดละ มิมี่ทำขนมอยู่ก็มาคึกคักคึกคักอยู่คนเดียว คึกคักแอบกินนมน้องหมดเลยเนี่ย ตัวเนี้ยฮะ ตัวนี้แอบกินนมน้องหมดเลย รักใช่ไหมโอ้รักเลีย เลียได้นะห้ามกัดนะลูกอ้า <laughs> นี่มันทำให้ตายใจแล้วมันก็จะกัดเนี่ย น่ะนั่นนั่น อ่ะโอ้รักอ่ะรักรักอ่ะ รักก็อย่ากัดสิรักก็อย่ากัดสิ อ่ะรักอ่ะรักอ่ะรักแม่อ่ะรัก โอ้รักแม่จังเลยรักแม่จังเลยตัวเนี้ยอ่ะรักค่ะลูก เออรักก็อย่ากัดสิคะหืมหืมมันเขี้ยวมันจริงๆเอามันเขี้ยวมันจริงๆว่ะโอ้รักโอ้โอ้รัก อือหือ รักปานจะกลืนจะกินโอ้รักแม่ปานจะกลืนจะกิน โอ้โหโอ้เอ็นดู เอ็นดูพ่อเอ้ยพ่อคุณเอ้ยพ่อคุณเอ้ยพ่อคุณของแม่อืมมันเขี้ยวจริงๆว่ะตัวเนี้ย น่ามันเขี้ยวจริงๆว่ะ แม่ไปทำขนมก่อนลูก อยากเล่นแหละ อยากเล่นแหละอยากเล่นกับแม่แหละ มิมี่ไปทำขนมก่อนไปไปเล่นปะ ไปเล่นคนเดียวก่อนปะ ไปเล่นคนเดียวก่อนปะ ไปไปเล่นคนเดียวก่อน <laughs> เป็นลง ไปเล่นคนเดียวก่อน ตัวแสบ